สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระปณิธานตั้งมั่นที่จะดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนทุกหมู่เหล่า ให้มีสุขภาพที่ดีมีความสุข เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติได้อย่างมั่นคง ติดตามรายละเอียดกับคุณ Petchmanee Sangpetch ในสารคดีเฉลิมพระเกียรติตอน พระราชทานความห่วงใยสานต่อสายใยรัก ก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ
นี่คือเจ้าหญิงของชนชาวไทย ที่ทำเพื่อคนไทย ทั้งกายและใจ ทุกวันทุกเวลา นี่คือเจ้าหญิง
ยินดีที่จะทำให้ผู้ป่วย แล้วก็ขอสรรเสริญแพทย์พยาบาล แล้วก็ข้าราชการของทุกจังหวัดที่มาช่วยคนป่วย ซึ่งบางคนก็เลยติดไปเลย ก็นับว่าเป็นผู้ที่เสียสละมากค่ะ ก็หวังว่าทุกคน หนูว่าใกล้จะผ่านแล้วอีกนิดนึง เราต้องผ่านให้ได้
จากพระดำรัสในศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานไว้เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สะท้อนให้เห็นถึงความห่วงใยในพระองค์ที่มีต่อแพทย์ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ และประชาชนที่กำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกที่ สาม ที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และส่งผลกระทบกระจายไปเป็นวงกว้าง ทั้งนี้ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานที่ให้บริการด้านสุขภาพ และโรงพยาบาลที่จะต้องปรับตัวในการรับมือต่อการระบาดอย่างทันท่วงทีด้วยสายใยแห่งรัก สายใยแห่งความผูกพัน ที่พระองค์ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทย เพื่อดูแลด้านการแพทย์ การสาธารณสุข และพัฒนาคุณภาพชีวิตไปพร้อมๆกัน แม้ว่าในสภาวะการที่ยากลำบากในการดำรงชีวิตของประสบกนิกร พระองค์ได้พระราชทานความห่วงใย พระราชทานขวัญและกำลังใจ พร้อมกับพระราชทานความช่วยเหลือไปอย่างทั่วถึงและจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา สายธารน้ำพระทัย พระราชทานส่งถึงแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ ที่ต้องรับภาระความเสี่ยงสูง ในการเป็นแนวหน้าต่อสู้กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รวมถึงโรงพยาบาลต่างๆในชนบทห่างไกล ที่ต้องดูแลรักษาสุขภาพของประชาชน ให้สามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้มาตรฐาน ทรงจัดหาเครื่องช่วยหายใจเพื่อพระราชทานให้โรงพยาบาลต่างๆ ตลอดจนมีพระดำริในการพัฒนาและส่งเสริมการผลิตเจลแอลกอฮอล์ล้างมือที่ได้มาตรฐาน สำหรับให้บริการแก่ผู้ป่วยในโรงพยาบาลและหน่วยงานต่างๆในประเทศ เพื่อสุขอนามัยและเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังทรงเน้นสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนถึงโรคเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า การทำระบบสาธารณสุขในประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล มุ่งเน้นประสิทธิภาพการให้บริการทางการแพทย์ที่มีความคล่องตัว และตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำเนินชีวิต ชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal ทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสทางการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี มีพระดำริให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เก็บข้อมูลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยให้มากขึ้น เพื่อให้เป็นฐานข้อมูลในการวางแผนป้องกัน และวางแผนการดูแลประชาชนชาวไทยในอนาคต จึงเป็นที่มาของโครงการบำเพ็ญพระกุศล โครงการตรวจภูมิคุ้มกันต่อโรคโควิด สิบเก้า ในชุมชนชาวไทย และเป็นการสร้างองค์ความรู้ใหม่ ตลอดจนการต่อยอดนำผลการวิจัยไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ต่อชุมชนและประเทศชาติต่อไป ตามพระปณิธาน ด้วยทรงมุ่งหวังให้ประชาชนชาวไทย มีสุขภาพอนามัย และคุณภาพชีวิตที่ดีและได้มาตรฐาน เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ประชาชนของพระองค์ ให้ก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน Petchmanee Sangpetch ข่าวในพระราชสำนักเรียบเรียง
นี่คือเจ้าหญิงของชนชาวไทย ที่ทำเพื่อคนไทย ทั้งกายและใจ